ติดใจหมูย่างใจแอลติดใจข้าวโพดคลุกเนยเป็นรอบที่
ติด ถัง มา
2 แล้วครับ
ไม่อยากจะคุย
โซนนี้พ่อค้าแม่ค้าหน้าตาดีมากใจภูมิใจเพราะว่าเด็กพิจิตรหน้าตาดีทุกคนนี้เราอยู่กันโซน
ภูมิ วัน
SME Bank ขอบเวทีดนตรีสดเลยแนะนำทุกคนมาโซนนี้เลยครับ
ติดแบงค์ อยากครับ มุมชิวๆนั่งสบายๆดีมากตรงนี้
มีทั้งอาหารเครื่องดื่มทานเล่นครบเลยครับ
ของ ที่สำคัญ
พ่อค้าแม่ค้าหน้าตาดีมากโคตรติดใจหมูย่างเลยครับ
เจมส์
89 บาทเขาย่างแบบเตาถ่านเลยนะรอบ
เจมส์ไปกิน
2 สืบชื่อพ่อค้ามาแล้วครับเขาชื่อพี่เติ้ลรอบที่
วันนี้
2 เจมก็ได้แอบถามพี่เติ้ลเขาหมักหมูเองย่างเองเลยนะครับทุกคนยิ้มทีใจละลายราคา
พี่เติ้ล โอ้โห ชุดนี้
89 บาทหมูย่างมีน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็ผักเขานะครับมีความนุ่มเนื้อนี่คือแบบละมุนมาก
มี หมูของเขา เนื้อ เขาใช้วัตถุดิบที่ดี
ตัดกับน้ำจิ้มแจ่วที่มีความเปรี้ยวนิดๆ
โคตรเข้ากันเลยครับทุกคน
ช่วงนี้กินอะไรก็อร่อยไปหมดเลยตามมาติดๆกับแม่ค้าคนสวยครับเมนูเอาใจวัยรุ่นครับแอลถัง
ครับ เป็นเมนู แค่แม่ค้าก็อร่อยแล้วน่ารักมากๆครับทุกคน
ปะ แล้วไม่ห่วงเครื่องด้วยเลือกเป็นบลูฮาวายครับสดชื่นมากๆที่ไม่อยากใส่แอลนะครับก็สามารถบอกเขาได้ว่าไม่ต้องใส่เลย
เจมส์ ใครมาก แต่บอก
89 วันนี้ขอเป็นพ่อค้า1 วันชิ้นฮอทดอกขาย
คุ้ม ปิ้งลูก